สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีสูตรลับน้ำตาลเคี่ยวมาฝากกันนะคะ สูตรนี้แช่เย็นเก็บไว้นานก็ไม่ตกผลึกด้วยค่ะ ก่อนจะไปติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามพี่ขวดเข้าครัว เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ค่ะและสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีแค่น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลโตนด น้ำปลาแล้วก็น้ำมะขามเปียก 3 อย่างแค่นี้เองค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก็ให้เราเทน้ำตาลมะพร้าวลงในภาชนะได้เลย วันนี้เราใช้ 300 กรัมนะคะ น้ำปลา 5 ช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียก 3 ช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วให้เราเติมน้ำเปล่าลงไป 50 ml นะคะ เปิดไฟได้เลย เราจะใช้เป็นไฟกลางค่อนไปอ่อน เสร็จแล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันเลยนะคะ สูตรลับวันนี้ที่พี่ขวดนำมาฝาก รับรองว่าเก็บไว้ได้นานถึงแม้ว่าเราจะแช่ในตู้เย็นนะคะ นานแค่ไหนก็ไม่ตกผลึกแน่นอน นั่นก็คือเราจะต้องใช้น้ำตาลเป็นน้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลโตนดเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดเราใช้เป็นน้ำตาลปี๊บที่ขายตามท้องตลาดทั่วๆไป เขาจะผสมน้ำตาลทรายเยอะ ก็จะทำให้ตกผลึกเวลาที่เรานำไปแช่ตู้เย็นนะคะ นี่ค่ะเคี่ยวไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะ ให้เขาฟองฟอดแบบนี้ได้เลยนะคะ ใครที่ใช้หม้อใบเล็ก ระวังเขาจะล้นออกมานิดนึงนะคะ แล้วก็หมั่นคนไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะและวันนี้ที่พี่ขวดใส่น้ำมะขามเปียกลงไปด้วยนะคะ เพราะนี่เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่จะทำให้น้ำตาลเคี่ยวของเราไม่ตกผลึกค่ะ ให้เราเคี่ยวไปเรื่อยๆแบบนี้ เวลาที่เราจะดูว่าน้ำตาลเคี่ยวได้หรือยังนะคะ ก็ให้ดูที่กลิ่นของน้ำมะขามเปียกค่ะ ถ้าเกิดว่ากลิ่นของน้ำมะขามเปียกระเหยไปหมดแล้ว หรือเราจะใช้วิธีชิมรสเอาก็ได้นะคะ ว่าถ้าไม่มีรสของน้ำมะขามเปียกแล้วก็แสดงว่าใช้ได้แล้วแบบนี้ค่ะ วันนี้พี่ขวดก็ใช้เวลาเคี่ยวประมาณ 15 นาทีนะคะ เสร็จแล้วให้เราพักเขาไว้ให้เย็นก็จะได้น้ำตาลเคี่ยวแบบนี้เลย สูตรนี้นะคะนำไปทำอะไรก็อร่อยไม่ว่าจะเป็นใส่ในยำต่างๆ หรือว่าจะราดไข่ลูกเขยนะคะ เก็บไว้ได้นาน แช่ตู้เย็นได้เลย เพราะว่ามั่นใจได้ว่าทำแบบนี้น้ำตาลเคี่ยวของเราไม่ตกผลึกแน่นอนค่ะ เราก็ใส่กระปุกกระป๋องหรือจะเป็นขวดแก้วแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็นำเข้าตู้เย็นได้เลย วันนี้ก็มีเคล็ดลับดีๆในการทำน้ำตาลเคี่ยวให้ไม่ตกผลึกเก็บไว้ได้นานมาฝากกันค่ะ